สวัสดีครับวันนี้ผมมาไลฟ์สดที่ ถนนฝั่งตะวันออกนะครับ เป็นถนนวิเศษฝั่งตะวันออก แล้วก็ อยู่ ไอ้ตรงข้าม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลราไวย์นะครับ ก็มีร้านขายผลไม้อยู่ร้านหนึ่งนะฮะ ที่ขายผลไม้ ช่วงนี้ขายออกผลไม้ ก็มีอยู่2 ร้าน3 ร้านแถวนี้นะครับ ขายผลไม้ เปิดตั้งแต่ช่วงนี้ฮะเริ่มผมเริ่มไล่แกเริ่มเปิดแล้วครับผม แล้วปิดประมาณกี่โมงครับพี่ ปิดกี่โมงฮะหรือว่าแล้วมันแล้วแต่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกัน ครับผมได้แล้ว ครับ เดี๋ยวผมไปไล่ร้านอื่นต่อนะครับ ตอนนี้เดินทางไปไล่แล้วนะครับตอนนี้ มันอยู่ประมาณอยู่แถวนี้ละแวกนี้ประมาณ3 ร้านนะครับร้านแรกไปแล้ว ร้านที่2กำลังจะตามมานะครับ ครับ สวัสดีครับ ไลฟ์สดได้ไหมครับ ได้ค่ะนี่ขายลูกเงาะนะครับ ขายพวงเท่าไหร่นะครับผม
พวง50 บาทจ้า
อ๋อพวง50 บาทแล้วก็ขาย
เพราะว่ามันเป็นโลกว่าจ้ะใส่โลกว่า
มันเป็นกิโลกว่าๆนะฮะ25 บาทเป็นเงาะที่ไหนนะครับ
ว่านาสารจ้า
เงาะงา นาสาร
ไม่ทราบมาจากไหนคะเนี่ยไม่ทราบมาจากไหน
สุราษฎร์ธานี อ๋อ เอามาจากหลังวัดนะครับ25 บาทกล้วยก็ขายหวีเท่าไหร่นะ มีกล้วยน้ำว้าด้วยกล้วยเล็บมือนางนิดหน่อย แล้วก็ขายสับปะรด ครับผม ครับผมตรงนี้ร้านนี้ขายมะม่วงเพียวๆนะครับ
ค่ะมะม่วง
เป็นมะม่วงอะไรนะครับ
น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้กิโลละเท่าไหร่ครับ
70ค่ะ
กิโล70นะครับหาซื้อได้นะครับกิโล70
มะพร้าวน้ำหอมก็มีค่ะ
ครับผม ครับต่อไปก็ เป็นร้านมะพร้าวนะครับลูกขนาดกลางลูกเล็ก ลูกเล็กๆก็15 บาทลูกใหญ่ๆก็25แล้วก็ตามมาด้วย20 บาทนะครับ แล้วก็เป็น มังคุดก็ จัดมาหลายลำเหมือนกันนะครับ มังคุดนี่มาจากไหนนะครับ
นาสาร
นาสารครับผมช่วงนี้ผลไม้ที่นาสารออกเยอะนะครับช่วงนี้ ราคา3 โล 100โลละ40 บาทนะครับ จะหาได้ลูกไม่ใหญ่ไม่โตเล็กๆน่ารับประทานนะครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
มีขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ไอ้น้ำฝนมาบอกเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวเลย3 แผงเบอร์เดียวเลย
3 คันที่เบอร์เดียวค่ะ 096 957 7 7 7 2
3 เดี๋ยวใกล้ๆก่อนนะครับ ไม่ได้ยิน ใกล้ๆใกล้ๆนิดนึง
ค่ะ 096ค่ะ 9577742ค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรนะครับผม
ฝนค่ะ
ฝนอ๋อร้านฝนมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
สามคันนี้ร้านเดียวกันค่ะ
ครับผมร้านเดียวกันเลย ก็ผู้ใดแวะเวียนหาผลไม้รับประทานอร่อยอร่อยก็มาแวะแถวนี้ได้นะครับ แล้วก็ติดตามเพจ chaiwatwandee channal นะครับ ทาง YouTube ด้วยนะครับผมจะถ่ายไปจับแค่ที่ตรงมะม่วงเขียวแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ